สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World นะ คลิปนี้นะครับจะมาพรีวิว โมดูลใหม่นะครับก็คือ A-10C 2 นะครับ หรือก็คือ Warthog หมูป่าแล้วนี่เองครับ ซึ่ง โมดูลใหม่เนี้ยจริงๆก็ไม่ใหม่ทั้งหมดหรอกนะครับ มันเป็นการ rework นะครับของ A-10C ตัวเก่านะครับ เป็นเขาจะชื่อว่า Tank killer นะครับ มันจะเป็นรุ่นอัปเกรดจาก A-10C ปกติขึ้นมานะครับ จะมีการเพิ่มฟังก์ชัน พิเศษเข้าไปเช่นหมวกนักบินนะครับ อาวุธใหม่ๆนะครับ จริงๆก็ไม่ใหม่หรอกนะครับ แต่ว่าใช้อาวุธได้หลากหลายมากขึ้น เช่นเลเซอร์ JDAM อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่า Maverick laser rocket laser อะไรต่างๆนะ รวมถึงฟังก์ชันพวก GPS อะไรต่างๆก็มีการอัปเกรดนะให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ โมดูลตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่มี A-10C นะครับ สามารถอัปเกรดได้เลยนะครับ ในราคา สัก 10 เหรียญนะ แต่ว่าผมว่ามันคงไม่ 10 เหรียญตลอดหรอกนะครับ ก็มีทั้งใน Steam แล้วก็เว็บไซต์นะครับ คนที่ซื้อใน Steam นะครับ จะอัปเกรดตัวนี้ให้ซื้อเป็น add-on แยกนะครับ ส่วนใครไม่มีนะครับ แล้วอยากได้ตัวนี้ด้วยก็ซื้อเป็น Tank Killer ไปนะครับ ห้ามซื้อ add-on pure ๆนะครับ ไม่งั้น คุณจะบินไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องการATC ตัวปกติเป็น base นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ก็อันนี้คือ loadout เป็น present นะครับของ A-10C เนาะถ้าเกิดว่าคุณมี Tank Killer นะครับ ตัว A-10C 2 มันจะขึ้นเป็น ขีด2ให้นะครับ ถ้าไม่มีก็จะขึ้นเป็น C และตัวนี้ก็จะเป็นตัวใสๆไปนะครับ ตัววุฒเอาสัก อันนี้ก็แล้วกันนะครับ เราคลิกให้ดูก่อน ก็ที่ปีกนะครับดูซิติดอะไรบ้าง ติด Sidewinder นะครับ เหมือนเดิม LM นะครับ ไม่มี X ติดตั้งระเบิดได้นะครับ เป็นระเบิดซ้อม cluster bomb ระมา82ที่เป็นระเบิดขนาดเบา แล้วก็ pod พวก targeting อะไรต่างก็ปกติหมดนะครับ พอมา pylon ข้างในนะครับ เป็นAir to Ground Missile นะครับ มันจะเป็นเลเซอร์ Hydra ก็คือไอตัวจรวดบ้องข้าวหลามที่นิยมใช้นี่แหละนะครับ มันจะมีรุ่นที่หัวติดเลเซอร์นะ ก็คือใช้เลเซอร์ในการชี้เป้า ซึ่งเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถยิงไฟ forget ได้ คือเราต้องชี้เป้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อย นิยมใช้เท่าไหร่ เพราะว่าขีดจำกัดอย่างที่ผมบอกคือ เราต้องชี้เป้าแล้วก็จรวดตัวนี้ปกติเรายิงไม่ไกลอยู่แล้วเรายิงค่อนข้างใกล้นะครับ แล้วเรายิงหลายลูกไง แต่ว่ามีความแม่นยำมากขึ้นมันก็ประหยัดมากขึ้นนะครับ ระเบิดก็เหมือนเดิมนะครับ laser guided bomb นะครับ pod lantern นะครับ เหมือนเดิม rocket มาตรฐานครบ โอเคมาอันนี้นะครับ pylon ที่ติดจรวด Maverick ได้ก็จะมีLaser Hydra นะครับ Maverick DGHKL นะครับ ก็ไอที่เพิ่มมาที่เห็นหลักๆก็คือตัว L นะครับคือรุ่นเลเซอร์นี่แหละ มีแค่นี้ครับ ติดได้แค่ลูกเดียว แต่ถ้าเป็น ตัว อินฟราเรดกับ TV Contrast ก็ยังติดเป็น double 3ลูกได้เหมือนเดิมนะครับ Pod and Travel Pod ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ Rocket อ่ะ pylon ใต้ตัว นะครับ Air to Ground Missile Rocket เหมือนเดิมนะครับ ระเบิด มันจะมี JDAM นะครับ ตัว ได้เป็น54มั้งครับจำไม่ได้ แม่ง GBU ซีรีส์ GBU นี่แหละ แต่ว่า มันจะเป็นระเบิด JDAM ที่ เปลี่ยนตัวนำวิถีข้างหน้าเนี่ย จาก GPS เป็นเลเซอร์นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเวลาเราใช้ JDAM เนี่ย เราต้องกรอกพิกัดเข้าไปใช่ไหมครับ ในตัวระเบิดนะครับ หรือ mark เป้าปุ๊บปุ๊บ mark บนเครื่องอ่ะ เพื่อให้มันส่งข้อมูลที่ตัวระเบิด แล้วก็กดทิ้งไป มันก็คำนวณให้ แต่ถ้าเป็นเลเซอร์คือเราชี้ ทิ้งคล้ายๆ CCRP ปกติชี้แล้วก็ไปเลยปุ๊บระเบิดก็วิ่งตามเลเซอร์ไปนั่นหมายความว่า ถ้าเราใช้ หย่อนระเบิดตัวนี้ใส่เป้าหมายที่เคลื่อนที่ซึ่งเป็นรถอะไรเงี้ยที่มันวิ่งไปมานะครับ JDAM มันก็จะตามไปด้วยนะไอ้ระเบิดแม่งไม่กระตันนั่นนะ <laughs> ลอยตามรถบรรทุกไปด้วยนะครับถ้าเป็น GPS มันก็จะตกไปที่เดิม อ่ะโอเคแค่นี้เนาะคร่าวๆจะใช้เป็นตัว ตัดมาที่ตัวเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับนี่โมดูลเราเป็นงี้เลย ก็ โมดูลตัวหน้าตานะ <laughs> มันก็เหมือน A-10C ปกตินี่แหละนะครับแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลย แต่ตัวโมเดลเขาทำใหม่นะครับ มันจะไม่เหมือนตัว A-10C ปกติเนาะข้างนอกก็ดูไม่ค่อยออกเนาะ อ่ะแต่ถ้าเป็น interior ข้างในนะครับ จะเห็นชัด ขยับเร็วไปหน่อย texture มีความคมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว skin นะครับ ไม่ซ้อนแล้วนะครับ A-10C ยังซ้อนอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นโมดูลเก่า แล้วก็มีการ port มาใส่เนาะ ห้องนักบินก็คือเหมือนเดิมแทบจะ 100% นะครับ มีแค่ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนของหมวกนักบิน ซึ่งพอเราปรับเป็น on เนี่ย นี่ มันจะเป็น HMC นะครับ หมวกตัวนี้ใช้ทำได้หลาย ๆ อย่างนะ คือใช้ mark เป้าได้ด้วย ใช้เห็น waypoint อย่างนี้ได้ด้วยนะ เป็นโฮโลแกรมเลย ไม่ธรรมดานะครับ เห็นปะ เนี่ยหันไปปุ๊บ มีพิกัดขึ้นมานะครับ ใช้ synchronize ทำอะไรได้หลายอย่าง <laughs> หลักๆคือใช้หันไปมองเพื่อ mark นี่แหละนะครับ ก็คนที่มี track IR หรือว่าเล่น VR เนี่ย มันก็จะสนุกนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมี face track แต่ว่าขี้เกียจใส่นะ เพราะแม่งเกะกะอึดอัด <laughs> โอเค แล้วระเบิดเราล่ะ มันเป็นอะไร ระเบิดเราเป็นเลเซอร์JDAM นะครับ ก็อันนี้ผม set key เรียบร้อยแล้วล่ะ ยังมึนๆอยู่หน่อยนึง เพราะว่าไม่ได้จับมาเป็นเดือนแล้ว นานมากนะครับ เปิด TGP ซิ แต่ว่ายังจำได้อยู่นะว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ยังใช้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่าง หลักๆจะเป็นฟังก์ชันอาวุธนี่แหละที่เพิ่มขึ้นมานะครับ กับพวก Data Link เนาะ ไปที่ DMS แล้วก็ โอเคมาหน้าเซตมาให้แล้วเนาะ ไม่แก้แล้ว มีแค่ตัวจรวดมาลิกนะครับ ต้อง warm EO เอ้ยหลงลืม <laughs> ไม่ได้ใช้นาน โอเคเราก็บินขึ้น เนี่ยดูข้างนอกหน่อย ขับจากข้างนอกเป๊ะเลยแวบ ข้างในดีกว่า เสียงเสริงอะไรก็ผมว่าก็ยังเหมือนเดิมนะ ฟังไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ อาจจะดูแค่มันนุ่มขึ้นเฉยๆก็ได้ ขึ้นมาละ gear up flap up โอเคเวลาบินลำนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือยังต้อง trim นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่บินเอื่อยอยู่แล้ว ไม่มีทางบินเร็วหรอก TBM ใน Flight Sim แม่งยังบินเร็วกว่า แต่อย่างว่า เราแบกของเยอะนะครับ โอเคนะครับหมวกเครื่องบินเราก็ทำงานนะครับ เราสามารถเอาตัว targeting โชว์ไปที่ หมวกเราได้นะ หาคำสั่งก่อนนะครับสักครู่ โอเค หลังจากงมอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ว่าทำไมมันได้ไม่ได้บ้าง เพราะตอนผม test อะขึ้นตลอดนะครับ มันจะต้องสับ Master Arm ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็กด DMS ซ้ายนะครับ คลิกหนึ่ง กดค้างทีหนึ่งขึ้นมาแล้ว เห็นไหมไอจอเขียวๆข้างล่างนะครับนั่นคือ TGP port เรานะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ control เจ้า TGP ทีหนึ่ง ผมจะให้มันหันไปที่ waypoint เลยนะครับ ปุ๊บ อันนี้ waypoint อยู่กลางอากาศ เอาเป็น waypoint 2นะครับ โอเคปลด auto pilot ก่อน อย่างที่คุณเห็นนะว่า เนี่ยภาพมันยังแสดงผลที่หมวกเรานะครับ ซึ่ง มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นยังไงอยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่คุณเห็นอีกทีหนึ่งนะว่าคุณจะเห็นว่ามันมีกรอบ สี่เหลี่ยมใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนั้นคือจุดที่ TGP มองอยู่นะครับ ไอ้โหมดตัวนี้เนี่ย นอกจากนี้มันสามารถแซง friendly นะครับ ที่มี Data Link เชื่อมกับเราอยู่ได้นะครับ ซึ่ง ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเห็นเป็นแบบ3มิตินะครับนะ มันช่วยอะไรได้เยอะมากนะครับ นี่ยกเลิก TGP ก่อนปุ๊บยกเลิกล็อก ยกเลิกการเลือกแล้ว มัน สึกใช้ให้ TGP มันหันไปยังจุด ที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้ผมเลื่อนโดยพอยเอง จะไงวะ ผมต้องไปศึกษาในอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งทำไงวะ <laughs> โอเค ข้ามไปก่อนเพราะผมงงมาก ไอ้หมวกตัวนี้มันฟังก์ชันมันเยอะมากกว่า S18 นะครับ โอเค มาที่ตัว Maverick เรานะครับ มันจะหาเลเซอร์อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องชี้เป้าก่อนนะครับ เอาหมวกเราขึ้นมา อันนี้ผมจะเล็งไปที่ไหนดี กล้องก็เล็งอะไรอยู่ เห็นไหม waypoint มันอยู่บนฟ้านะครับ มันเลยเห็นเป็นโฮโลแกรมนี้ จะเล็งไปที่หมู่บ้านตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ ซูมมาหน่อยนึง มีรถอยู่หนึ่งคัน เราเอาคันนี้แหละ นี่เลย โอเค mark เป็น point ไว้ เสร็จ โอเค เดี๋ยววกกลับมาใหม่นะ คือทุกอย่างเหมือนเดิมใน A10 แหละ A10C นะครับ แบบ อย่างที่บอกไปพูดหลายรอบมากคือลืม ไม่ได้จับนานนะครับ แต่อุปกรณ์คือจะจับที่ไหนคือยังพอนึกออกแหละ นะแต่ความชำนาญมันหมดไปแล้ว เพราะเราไปขับเครื่องลำอื่นนะครับ โอเค ให้มันแท็กใหม่นะครับ เจอแล้ว ไรเฟิลไป เลซิ่งต่อไปนะครับ ตัวจรวดก็จะวิ่งไปตามเป้านะครับ ปึ๊บ แค่เราดูผ่านหมวกได้นะครับ เห็นไหมตุ้มเรียบร้อย มันก็สะดวกมากขึ้นแหละ อันนี้เดี๋ยวลองหาเป้าถัดไป จริงถ้าใช้จอยของ A-10C โดยเฉพาะ ผมมันน่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลย โอเค แล้วก็ไปเลือกตัว target pod ปึ๊บให้ จะหลุมเอาเลยกู ไปไหนละ มองอะไรอยู่ target pod ก็ยกเลิกอีก โอเค ชี้ใหม่ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ไรเฟิลไปละ แล้วก็ โดนรถใครก็ไม่รู้นะครับซึ่งไม่ใช่รถเรา จุดเราเล็งจุดนี้ไว้นะครับเห็นไหมตัวเพชร เราเข้าระยะนะครับ เอาละลองยิงดูสิ จะตกตรงที่เรา mark เลยไหม เรียบร้อย นี่แหละคือเลเซอร์ Hydra นะครับคือ บ้องข้าวหลามที่ติดเลเซอร์นำวิถีนะครับแค่นั้นแหละ มัน <laughs> ถ้ายิงกระจายมันคงไม่ได้แล้วล่ะมันคงเป็นยิงแบบเป้าหมายเจาะจงนะแต่ว่ายิงแม่นยำขึ้น ส่วนปืนก็ผมลองกดหัวลง อ๋อไอ หมวกต้องบินออกไปก่อน กดไปเลยนะครับปุ๊บ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรแตกต่างหรือเปลี่ยนโหมด โอเคอันนี้แหละ โอเคครับก็จบไปกับพรีวิวคร่าวๆเนาะอาจจะดูงแงงหน่อยแล้วก็ไม่มีค่อยมีอะไรนะครับ คือสรุปนะมันคือ A-10C ตัวปกติแหละ นะครับที่เพิ่มฟังก์ชันนะครับในส่วนของหมวกขึ้นมานะครับแล้วก็อาวุธ ที่มีเลเซอร์นะครับทั้งหลายนะครับเข้ามาให้มากขึ้น ส่วนฟังก์ชันพื้นฐานอะไรต่างๆคือเหมือนเดิมของ A-10C หมดทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มี A-10C นะครับแล้วอยากได้ตัวที่มันครบไปเลยก็ซื้อตัว Tank Killer นะครับ ไปเลยนะครับก็จะได้ทั้ง2ตัว แต่ถ้าใครมี A-10C แล้วก็ซื้อตัว Add-on นะครับตัวที่เป็น Upgrade Kit อย่างเดียวนะครับก็จะได้ตัวนี้มา ก็ย้ำทีนะว่าถ้า คุณไม่ใช่เป็นสายที่แบบชอบเล่น โจมตี Air to Ground นะครับ A-10C อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่า เครื่องแม่งบินช้านะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่เน้นโจมตีภาคพื้นอยู่แล้วเนาะคุณก็ ไปมอง S18 กับ S16 จะดีกว่านะครับ ส่วนใครที่คิดว่าอยากจะยิง รถถังให้พรุนนะด้วยปืนเมล็ดถั่ว30 มิลนะครับ <laughs> ก็จัดตัวนี้มานะ โอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับเอาไว้เจอคลิปไปนะครับ